สวัสดีค่ะพี่ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจากพี่จ๋ารายการแรกจ้ะพี่รายการแรกจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะอันนี้จะเป็นยันนะจ๊ะพี่แล้วก็จะมีตาปั๊มนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จ้ะพี่นะคะนะคะมีขุนแผนสององค์นะพี่และมีลูกอมนะมีจีวรแล้วก็มีตะกรุดจ้ะอันนี้เศษผ้าไหมคะไม่ทราบนะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะรายการนี้จ้ะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะสภาพสวยๆค่ะพี่นะคะเป็นขุนแผนปู่ทิมสององค์นะพี่มีลูกตะกรุดนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญอาจารย์นำจ้ะพี่จ๋าเป็นอ่ากระไหล่ทองนะพี่เป็นกระไหล่ทองนะอาจารย์นำนี้นะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะพร้อมกล่องนะพี่พร้อมกล่องนะคะพี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะพี่พี่จะปิดยังไงพี่ไลน์หาหนูขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะมีเศษจีวรมีเชือกนะพี่นะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะพี่จ๋ารายการนี้นะหกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะพี่ได้มาแบบนี้นะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะเป็นปกโพนะจ๊ะพี่นะคะแล้วก็จะมีศิวลีนะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระงั่งจ้ะพี่พระงั่งนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะด้านล่างนะคะพี่ดูเอาเองนะคะพี่นะคะสภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะสวยๆจ้ะพี่ด้านหลังเป็นยันนะจ๊ะพี่นะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่หรือว่า add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ขานะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ไม่ใช่ค่ะพี่เออหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นเนื้อเทียนชัยนะคะพี่เป็นเนื้อเทียนชัยนะรายการนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่จ๋าอาจะอยู่ที่หน้าประมาณสองครึ่งนะจ๊ะพี่หน้ากว้างนะหน้ากว้างประมาณสองครึ่งหรือเกือบเกือบสามนิ้วค่ะพี่นะคะสองกว่านะสองหกประมาณสองเจ็ดสองแปดจ้ะพี่นะคะประมาณสองแปดนะส่วนส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณสามครึ่งจ้ะพี่เป็นอ่าหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นอ่าเนื้อเทียนชัยค่ะพี่ขาใต้ฐานก็จะมีเป็นขุนแผนหนึ่งองค์จ้ะพี่นะคะรายการนี้จ้ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อปู่ทิมนะพี่นะคะเนื้อเบาจับแล้วละมุนมือนะจ๊ะพี่จับแล้วละมุนมือมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นข้อมือนะปู่เอี่ยม เป็นข้อมือปู่เอี่ยมจ้ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ข้อมือปู่เอี่ยมจ้ะ พี่จ๋าปิดตาไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆนะพี่ไม่รู้ที่นะอันนี้แม่ค้าได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะพี่นะคะ เป็นม้วนๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขามีรอยจานนะรายการนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดพระขันนะ เป็นมีดพระขันค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะพี่ไม่ใช่งานะไม่ใช่งาจ้ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นมีดพระขันนะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของด้ามมีดจ้ะพี่พี่ดูความเก่าของด้ามมีดนะจ๊ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จ้ะพี่ชะมดจ้ะพี่ชะมดชะมด มีตะกรุดสองดอกจ้ะพี่หนึ่งพันบาทจ้ะมีรอยจานนะ มีรอยจานของหลวงพ่อพินะนะพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อพินะจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันบาทจ้ะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อพีนะจ้ะพี่นะคะหนึ่งพันบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตะกรุดสุข โอเคไหมคะพี่มาดูเล็กๆกันต่อจ้ะ ส่วนองค์เล็กๆจ้ะพี่ องค์เล็กๆพี่ หูยานจ้ะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อออกทองอย่างนี้จ้ะพี่ เนื้อเป็นสีทองอย่างนี้จ้ะพี่นะคะแปดร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทิมจ้ะพี่ คุณอ่าเป็นรูปหล่อนะปู่ทิมนะต่อโค้ดนะพี่ หกร้อยบาทจ้ะพี่ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พักกิ่งจ้ะพี่ มีกิ่งนะ พระกิ่งนี่ค่ะยอมีกิ่งเป็นหลวงพ่อกลวยนะด้านหน้าจะเป็นหนุมานพ่อกลวยจ้ะอ่าใต้ฐานจะเป็นยันตุ๊กตานะพี่พี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะพี่ ด้านหลังว่าเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะพี่แปดร้อยบาทอ่ะขอโทษนะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่รู้ที่จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ พระกิ่งจ้ะพี่ กิ่งไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ภาพถ่ายหลวงพ่อทาบจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งนะหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหน้าเป็นภาพถ่ายด้านหลังเป็นสีผึ้งรายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ ปิดตาไม่รู้ที่จ้ะ ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พักไอชินราชจ้ะพี่ หลวงปู่เผือกมั้งคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋า วัดโกสิตารามจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เม็ดแตงพ่อทั่วจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เริ่มกรอบพลาสติกกันน้ำนะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่ออ่าไม่ทราบที่จ้ะเนื้อไม่กระสิทธิ์นะมีรอยจานจ้ะพี่ มีรอยจานจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่นะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อป่าหรือเปล่านะพี่นะคะวัดบางเฮ้ยนะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อกันจ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่เนี่ยค่ะขายตามสภาพที่ได้มานะคะพี่พอดีแม่ค้าหมอมาแบบนี้นะคะพี่ก็ขายตามสภาพที่ได้มาค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่พิมพ์สองหน้าจ้ะ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมใต้ฐานมีรอยจานนะพี่รายการนี้นะห้าร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญไม่รู้ที่นะพี่เป็นทรงใบโพนะเป็นทรงใบโพหัวใจนะพี่นะคะเจ้าแม่สุชาดานะพี่ได้มาแบบนี้นะพี่ขานะคะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ อาหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ หลังยันนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ อันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่เจ้าสัวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเป็นเนื้อโลหะนะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะเต่าจ้ะพี่เต่าเต่า เต่าจับขอบนะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่หลังหนังสือจ้ะพี่จ๋าเป็นหลังหนังสือนะรายการนี้พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระมเหสวนจ้ะพี่ พระมเหสวนนะนะคะ พี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่นะคะ ปลูกไข่หลังยันนะ ปลูกไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อพ่อทบจ้ะพี่นะคะหลังยันนะ เป็นรูปหล่อพ่อทบหลังยันจ้ะพี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะแต่ส่วนตัวแม่ค้าแม่ค้าไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคไหมคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋า อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดนะพี่ๆโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่ขาหรือว่าแอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า